จากสถิตินะครับอุบัติเหตุมักจะสูงขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือในช่วง เจ็ด วันอันตราย เนื่องจากประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา และออกเดินทางท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสบรรยากาศหนาวครับ โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สาม ปีที่ผ่านมา พบผู้บาดเจ็บนะครับเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจำนวน สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ราย เฉลี่ยวันละ สามพันหกร้อยแปดสิบห้า รายครับ และคาดว่านะครับปีนี้จะมีการเดินทางออกท่องเที่ยวนะครับจำนวนมากขึ้นครับ และการเกิดอุบัติเหตุก็จะสูงเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ยึดหลัก สาม ดี ได้แก่ Drink Don't Drive ครับ คือการดื่มไม่ขับขับไม่ดื่มนั่นเองครับและเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้รับการรักษาผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินได้อย่างเต็มที่นะครับ ขอให้ประชาชนนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดอุบัติเหตุตามนโยบายขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับไปด้วยกันครับ กรมควบคุมโรคนะครับแนะนำการขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัย ได้แก่ หนึ่ง พักผ่อนร่างกายให้เต็มที่ครับ คือการไม่อดหลับอดนอนติดต่อกันหลายวันครับ สอง เตรียมรถให้พร้อมขับ คือการตรวจสภาพรถให้พร้อมใช้งานครับ สาม เตรียมเส้นทางให้พร้อม คือการวางแผนเส้นทางดูจราจรครับว่าช่วงไหนติดขัดหรือไม่ติดขัด และให้เลือกไปในเส้นทางที่ไม่ติดขัดครับ จะช่วยประหยัดน้ำมันได้ด้วยครับ สี่ ยึดหลักความปลอดภัย คือการใช้อุปกรณ์นิรภัยครับ รถจักรยานยนต์ให้สวมใส่หมวกนิรภัย รถยนต์ให้คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง และที่สำคัญนะครับ คือการไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดขณะขับรถครับ หากพบเห็นอุบัติเหตุหรือผู้บาดเจ็บนะครับ ให้รีบโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ครับ โดยสามารถติดตามข่าวสารดีๆได้ทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคและเพจกดดูรู้โรคโดยโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง เพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี